สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนพี่น้องเมื่อนี้มาเว้าอ่าเกี่ยวกับเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล้วนๆพี่น้อง <coughs> เกิดอีหยังขึ้น อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ออกมาขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับ แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับ ว่ากันว่า จุกอยู่ในเอิกเมื่อได้ยินคำเว้าของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคำนี้พี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทั่วเนาะพี่น้องเนาะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทำการแสดงอยู่ที่หมอชิดสอง ทางกรุงเทพมหานครพี่น้อง กสิช่วงนี้งาน ทางกรุงเทพทางภาคกลางก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่พุ่นละพี่น้องไปปลายเดือน อ่าแล้วก็มาเว้นมาแน่ก็มาทางศรีสะเกษมาทางโคราช แล้วก็ตอนนี้ก็กลับไปทางภาคกลางอีกครั้ง อ่าอีกบ่จักกี่มื้ออีกประมาณวันที่ แปดที่เก้าที่เจ็ดที่แปดที่เก้านี่ก็สิกลับมาทางภาคอีสานคือเก่าโดยเฉพาะวันที่แปดว่ากันว่ามาทำการแสดงอยู่ที่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด อ่าก็บ่ไกลจากบ้านพ่อใหญ่ผานปานใดบ่ถึงร้อยโลพี่น้องก็สิไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่ามี เอฟ ซี แฟนคลับถามว่าพ่อใหญ่เจ้าคือบ่ไป อ่าติดตาม อ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่ อ่าต้องเรียนให้พี่น้องเข้าใจว่า บางครั้งเนาะพี่น้องเนาะด้วยการด้วยงานของพ่อใหญ่ผานทางพี่ก็ต้องมีหน้าที่ดูแล บ่ว่าสิเป็นลูกเต้าจังซี่ก็เรียนอยู่พี่ก็ต้องดูแลลูกเต้านำก็มีคือกัน อ่าแล้ว ทางไฮ่ทางนาก็บ่ทันได้แล้วแล้วถ้าไปดูจังซี่กะกะเกรงใจบอสโจเกรงใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เกรงใจหลายๆคนไปนี่เพิ่นก็ต้อนรับดีดีเออว่าจังซั่นซะอัธยาศัยดีไปซ้ำ ซ้ำคนในครอบครัว เออพ่อใหญ่ผานมองว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งของพ่อใหญ่ผานเลยก็ว่าได้ เมื่อวานนี้อุ๋งอิงได้ออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะถึงขอบคุณแล้วก็ขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับ ว่าขอบคุณขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ พี่พี่น้องๆที่มาให้กำลังใจอีหลาหลายแล้วก็บ่ว่าสิเป็นของอยู่ของกิน ตุ๊กตงตุ๊กตาพวงมาหลอกมาไล่ยังสี่ที่มามอบให้น้องก็ขอ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับขอบคุณแม่ๆจากใจจริงว่าซั่นว่าแต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดเนาะพี่น้องเนาะน้องก็ได้บอกว่าขอบคุณ นอกจาก เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ต้องขอบคุณบอสโจยมนินทร์ ซ้อโนตคุณยาสุภาพ ลุงอำนาจแล้วก็หลายๆคน ที่ซอยผลักดัน ให้น้องขึ้นมาอยู่ในจุดนี้จากเด็กน้อย ที่ว่า ครอบครัวยากจน ออกกันตรงๆสิล่ะครอบครัวยากจนต้องดิ้นรนต่อสู้ยากลำบาก ยากลำบากปานใดถึงกับขนาดว่าต้องไปร้องเพลงตามตลาดนัด เพื่อสิขอ เงินขอหยังจากพี่น้องมาใส่จ่ายในครอบครัว น้องก็เคยผ่านมาแล้ว นอนอยู่ข้างคอกงัวคอกควาย บ่ได้เป็นห้องเป็นหับนอนอยู่เทิงเตียงเทิงแคร่ เวลาฝนตกฝนลง นอกจากฝนสิพาแล้ว งัวควาย ดีดตมดีดหยังดีดฉี่ดีดหยังก็มาถึงน้องจังซี่ก็ผ่านมาแล้วแล้วตอนนี้ต้องยอมรับว่าน้องสำบายขึ้น ดีขึ้นหลาย ตอนนี้กำลังสร้างบ้าน หลังแรกของน้องด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วบ่ว่าสิเป็น เงินทอง จังซี่ก็ได้ให้พ่อให้แม่ได้ให้แม่น้อย ครอบครัวบ่ลำบากแล้วถือว่าดีขึ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณ เทิงนี่ละผู้ที่อยู่ เบื้องหลังที่ซอยผลักดัน น้องมาจนถึงจุดนี้แต่ว่า เมื่อ ว่านนี่ล่ะกะ ทุกครั้งนั่นละที่ น้องไปทำการแสดงแสงกระซังก็สิมี เอฟ ซี แฟนคลับ มา หาน้องบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีด้านหลังเวที น้องบอกว่าต้องขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับที่บางครั้ง บางคนอาจสิบ่ได้ถ่ายรูปหรือว่า บ่ได้เซลฟี่ บ่ได้จับมือบ่ได้ใกล้ชิดน้องด้วย หลายๆอย่างเพราะว่าบางครั้งไปหลังเวทีน้องก็สิขึ้นทำการแสดงจังซี่เนาะพี่น้อง ซึ่งสคริปต์เพิ่นก็วางไว้แล้วก็ต้อง บางคนว่าก็ว่าบ่ได้ถ่ายรูปน้องก็ขอโทษหลายๆนั่นล่ะ บ่ได้ยิงบ่ได้หยังพี่น้องให้เข้าใจลูกใจเต้าเด้อ <coughs> แล้วมีคำเว้าหนึ่งที่มันจุกอก หลังจากที่มีหลายภาพ หลายๆภาพว่ากันว่าที่ออกมาสู่สายตา เอฟ ซี แฟนคลับพ่อๆแม่ๆที่เห็นบางครั้งน้อง ก็ นอน ด้วยความอ่อนเพลียพี่น้อง จนถึงกับขนาดว่ามี คนถามน้องว่าอุ๋งอิ๋งเป็นจังได เมื่อยบ่ คำเว้าที่มันจุกอก เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆก็คือเมื่อยอยู่จ้า แต่ว่ากะ มันกะถอยบ่ได้มันกะเมื่อยก็ต้องเก็บไว้แม่พี่น้องเมื่อยก็ต้องเก็บไว้ เว้าเรื่องเมื่อยเมื่อยแท้อย่าลืมว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหกเดือนกว่าบ่ทันได้ลาบ่ทันได้ขาดงาน จักเถื่อไปตลอด อืมไปขึ้นบางหม่องจังเมื่อคืนนี่ก็ไปสองงานเด้พี่น้องลงจากเวทีใหญ่แล้วก็ไป งานรับเชิญกับพ่อโจอีกจังซี่ ซึ่งการเดินทงเดินทางอย่าว่าแต่แต่หยังพี่น้อง พยายผานตั้งแต่นั่งรถไปซื่อๆเออบ่ได้ไปร้องเพลงบ่ได้ไปแสดงบ่ได้ไปเต้นไปหยังดอกนั่งรถไปซื่อคนเขาขับรถให้ไปซื่อๆเดินทาง สี่ห้าร้อย โลก็ยังเมื่อยเออแล้วน้องนี่เดินทางทุกมื้อ เออแต่ว่าน้องบอกว่า เมื่อยอยู่จ้าแต่ว่า ก็ต้อง สู้เพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับต้องขึ้นเวที แม้กระทั่งว่าบางครั้งป่วยก็ต้องขึ้นก็ต้องไปเสียงบ่มีปานใดก็ต้องขึ้นไปร้องเพราะว่าต้องยอมรับว่า แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ถ้ามาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งบางคนขี่รถมาสามร้อย สี่ร้อยโลถ้าบ่เห็นน้อง อ่าคน เหล่านี้เพิ่นสิผิดหวังขนาดใดน้องก็เลยต้อง นี่ล่ะ ต้องอดต้องสู้สู้ไปลูกบ่เป็นหยังเออเมื่อยเออก็เข้าใจว่าเมื่อยพ่อใหญ่ก็เข้าใจ ลูกเต้าอยู่แต่ว่านั่นล่ะก็คือว่านั่นล่ะแต่ว่าถึงแม้ว่า อ่าบางครั้งถ้าเจ็บป่วยอีหลีก็บ่ต้องฝืนลูกเออเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับเข้าใจแค่อ่า ออกมาเว้าไปเลยว่าเออลาบ่ได้ขึ้นเด้ออีหยังจังซี่อันนี้เว้ากรณีเพื่อไว้เออน้องบ่สำบายอีหยังจังซี่บ่สำบายแฮงอันนี้ต้องต้องเข้าใจต้อง save save ลูก save เต้านำเนาะพี่น้องเนาะเออนั่นละเอานี่ล่ะคือที่มาเว้ามาจากกับพี่น้องแล้วเมื่อคืนนี้สุดเซอร์ไพรส์เมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้แชร์ อ่า ว่ากันว่าได้โพสต์ ได้แชร์โพสต์เสื้อ ชื่อว่าน้องน้องมัก เออน้องน้องมักในใจน่ะคิดมักแล้ว กลายเป็น ว่ากันว่าแฟชั่นมี เอฟ ซี แฟนคลับแห่ซื้อตามเป็นจำนวนมาก แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับ ท่านหนึ่งได้ซื้อเสื้อโตแบบที่น้องแชร์มาในล่ะพี่น้องไว้ก่อนแล้วพอเห็นน้องโพสจังซี่ นำไปมอบให้ ด้านหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว น้องกะ บ่เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับผิดหวังใส่ขึ้น โชว์บนเวทีปานนางฟ้าพี่น้องชุดขาวสวย เออ คือว่าถ้าเป็น ถ้าพ่อใหญ่เป็นผู้ซื้อเสื้อไปให้เนาะ เชื่อว่า บ่มีคำใดสิสิบรรยายดีใจดีใจแบบสุดๆขนาดว่าพ่อใหญ่ผานเอาตุ๊กตาโตละบ่จักกี่บาทไปให้น้องน้องก็ยัง อ่าบ่ได้แสดงอาการแบบว่าโอ้ ของบ่ได้มีราคงราคาจังซี่น้องก็ฮักก็หอมพ่อใหญ่ไปเห็นอ้ำอ่านตุ๊กตาควายถ้าพี่น้องจำได้ ตอนนี้น้องก็เก็บรักษาไว้อย่างดีอยู่บ้าน ที่บ้านน้องคู่นี่แหละพี่น้องไปเห็นนี่ก็โอ้ยดีใจว่าเออตุ๊กตา เจ้าของซื้อให้น้องตัวนี้จังซี่แหม มันเป็นความภูมิใจแฮงนี่ล่ะเป็นหยัง เอฟ ซี แฟนคลับคือจัง ขน อ่าบ่ว่าสิเป็นของใส่ไม้สอยตุ๊กตงตุ๊กตามาลงมาไล่ของอยู่ของกินไปให้อุ๋งอิ๋ง ทุกครั้งหลายพร้อมจนว่าเต็มรถตู้ นี่ล่ะ มันเป็นความดีใจความภาคภูมิใจความบ่มีคำใดสิว่าเว้าได้ว่าโอ้ ได้ได้สิ่งที่เฮาคิดว่าดีที่สุดได้ให้ลูกให้เต้า มันมันดีใจแฮงเนาะพี่น้องเนาะเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> วันที่แปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านดูฝายใหญ่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟ ฝากไปถึง นางเอก แก้ม นางเอกแก้มสกาวเดือนน้ำสิไปกินข้าวน้ำอยู่เด้อ <laughs> นางเอกแก้มเอ้ยเออเจ้าคิดว่าเจ้าส่วนข่อยเล่นๆบ่แม่นได้ข่อยไปอีหลีได้ข่อยสิไปกินข้าวบ้าน นางเอกแก้มเด้อวันที่แปดพี่น้องไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งกันเยอะๆแล้วไปพ้อพญาคำผานอยู่หัน ว่ากันว่าอีกบ่จักกี่มื้อก็สิปิดฤดูกาลแล้วเนาะ ถือว่าเป็นโอกาสของ ไทยร้อยเอ็ดล่ะกับพื้นที่ใกล้เคียงเชื่อว่าอาญาอีกคือเก่าพี่น้องขอตั้งแต่พญาแถนขออดสาไว้เด้อวันที่แปดที่เก้ายาสตกเด้อพี่น้องเด้อวันที่เก้าก็ ถ้าจำบ่ผิด วันที่เก้า น่าสิไปศรีสะเกษบ่ถ้าบ่ศรีสะเกษกับสุรินทร์นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่ผานเช็คอีกทีนึงสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนา บางคนว่ากันว่าว่านเข่าสามเทียแล้วยังบ่ทันได้ผลอยู่พ่อใหญ่ผานก็คือกันพี่น้องตอนนี้ก็หากามาสามก็เลยบ่ใครได้อัดคลิปมาบอกมาจากกับพี่น้องมื้อนี้ ให้เพิ่นไปลกกาให้ก็เลยถือโอกาสพักผ่อนเพราะว่ายันนี่น้ำกัดเท่าพ่อใหญ่ผานย่างลงบ่ได้แสบขาเบิดแล้วพี่น้องสำหรับมื้อนี้จากลาลาจากพี่น้องไปขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจหวังแล้วงวดหน้า พ่อใหญ่ผานสิเอาโศกเอาลาภมาฝากพี่ตอนน้องเอานี่ละเลขใกล้ๆนี่ละน้ำพอน้ำลูกนี่ละบอสโจกับอุ๋งอิ๋งนี่ละมาเว้ามาจากกับพี่น้องอีกคือเก่าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ